สวัสดีครับพ่อใหญ่ FC บ้านจัดเหลือสัก200,000นี่บอกครับพ่อใหญ่
สวัสดีครับ ไม่ที่แรกก็ว่าสิเอาขั้นอื่นเฮ็ดเด้
เป็นอย่างพ่อใหญ่
แต่ว่านี่ได้น้ำลายนี่
<laughs> ถึงเลขกันนะพ่อใหญ่
เออถือทั้งใต้ดินถือทั้งลอตเตอรี่
โอ้ยรีบอ่ะ โอ้ยหมานครับเจ้าคนหมานก็เฮ็ดจังได๋ก็หมานเนาะพ่อใหญ่เนาะเจ้าไหม
ถือว่ารางวัลที่5
แม่นโอ้ยพ่อใหญ่ไหม
เอาสิซะ
บ้างไหน
ผู้ใดอยากได้เงิน200,000บ่
แม่นพ่อใหญ่
ปกติพ่อใหญ่ขายอยู่ 1,188,000
ครับพ่อใหญ่
เอาไปเลย
เหลือเท่าไหร่พ่อใหญ่
998,000เหลือบ่200,000นี่เต็มๆเลยเอา
ครับพ่อใหญ่
บ่น้ำพ่อใหญ่นี่บ่มีแนวยาก
บ่มีแนวอย่างเนาะพ่อใหญ่อ๋อ
ขอให้ FC ว่ามาเถอะ
พ่อใหญ่แล้วมันเอิ้นรุ่นอิหยังล่ะรุ่นนี้ไหม
ฟอร์ดแรปเตอร์
แรปเตอร์เนาะพ่อใหญ่นี่
นี่แหละตัวแรปเตอร์ตัวแพงๆบ่คือช่วงล่างบ่คือบ่มีแหนบได้เหนียว
มันบ่คือกับแรนเจอร์ได้เนาะ อ๋อบ่มีแหนบบ่พ่อใหญ่
เอามาบังรถ บ่มีแหนบ
โอ้นี่โช้คฟอกโอ้ปีกนกอลูมิเนียม
นี่บ่มีแหนบ คันมีแหนบนี่ มันเล่นเจอเด้อ
โอ้ของจริงของจริงพ่อใหญ่ อันนี้คือแรปเตอร์ใช่ไหมพ่อใหญ่ โอ้ช่วงล่างคอกชัดมา
เฉพาะชุดแต่งห้ามมือก็เป็นแสนแล้วนี่
คอยสปริงอ๋อนี่บอกพ่อใหญ่
นี่ เฉพาะชุดแต่งก็เป็นแสนแล้วนี่
กันชนเหล็กแฮมเมอร์
กันส้นหน้าหลังมันไดคาง ของแท้เบิดเลย
จัดเหลือเท่าไหร่ก่อนพ่อใหญ่แถมได้เท่าไหร่ก่อน
200,000
200,000แถมจัดเกินได้200,000เลยนะ
คนมาถือเลขหลายเมื่อวานก็สิว่ารถปานนี้ดอก
ย้อนถึงเลขแล้วพ่อใหญ่
มันตรงเป๊ะครับโคตร
ตรงเป๊ะเลยเนาะเอ้ยคนหมันเนี่ยพ่อใหญ่ไหม แรปเตอร์เด้อผู้ใดสนใจทักมาครับผม
ไม่ ฝันว่าได้ขี่ไปตกปลาเนาะ
แรปเตอร์แท้ ผมฝันว่าได้ขี่ไปตกปลาเลยเนาะพ่อใหญ่
งานใส่เลยเหรอ
<laughs> โอเคครับพ่อใหญ่ขอบคุณหลายๆครับ
คัน อย่าลืมได้คันอยากได้รถนะ
ครับพ่อใหญ่
รถยนต์มือสองเพ่ง101หนองจอก
ครับพ่อใหญ่
0990480101
ครับพ่อใหญ่
พ่อใหญ่จอยยโส
ครับ
โทรหาพ่อใหญ่ ได้สูแนว
ได้สู้แนว